สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดคาราบี้นะครับผม โดยถ่ายบรรยากาศรอบนอกให้เบิ่งมื้อนี้มาทำธุระนิดหน่อยครับผม ครับนี่ก็เป็น บรรยากาศตอนนี้เที่ยง มื้อนี้ติดลบ10ตอนนี้14องศานะครับผม นี่ครับเป็นบรรยากาศ อากาศหนาวมากครับผมที่ประเทศเกาหลีใต้ ปีนี้น่าจะหนาวแรงครับเมื่อวานนี้ก็ติดลบ23องศา ถือว่าหนาวที่สุดในรอบ3ปีเนาะครับผม มื้อนี้มาทำธุระครับ มาซื้อโทรศัพท์ใหม่ ให้ของขวัญเจ้าของครับผม ไปถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งว่า เป็นจั่งใด นี่ก็อยู่ตอนนี้อยู่ด้านหลัง พาเดินเข้าไปด้านหน้าครับผม ตึกรามบ้านช่อง อากาศหนาวครับตอนนี้โอ้หนาวหลาย เป็นร้านค้าขายของ ตอนนี้ก็เขาย่างเข้ามาในตัวเมืองแล้วครับ นี่เป็น ร้านอาหาร ร้านเนื้อย่างเกาหลี สองข้างทางก็สิขายทั้งเสื้อผ้ากัน เสื้อกันหนาว ร้านนี้ก็มี แอร์ตู้เย็นนะครับเป็นร้านแอร์ตู้เย็นถ้ามื้อนี้วันอาทิตย์เพิ่นบ่เปิด นี่ก็เป็นเสื้อผ้าครับผม เสื้อผ้ากันหนาวเกาหลี ตัวละบ่แพงครับตัวละหมื่น มาเรียกเบิ่งนะเอาเสื้อกันหนาว เสื้อผ้า ผู้ใดบ่ทันมีเสื้อกันหนาวก็มาซื้อเอาเด้อครับผมตลาดคาราบี้ครับ วันนี้เสื้อผ้าอยากจะหลายจักหน่อย เสื้อผ้าหลายครับ เรียกซื้อเรียกหากันเอา นี่ก็เป็นร้านอาหาร ผู้สาวเกาหลี ส่วนมากจะคนจะพลุกพล่านแต่ช่วงกลางคืนเนาะครับผม ช่วงกลางคืนช่วงกลางวันก็ยังบ่ทันได้เปิดปานใด เป็นร้านขายเสื้อผ้ากันหนาว ตัวละเท่าใด ตัวละบ่แพงเนาะครับเนาะ ตัวละก็ 5,000 นี่ก็ 15,000 ใช่ นี่เป็นสถานีตำรวจครับผม มื้อนี้ว่าจะมาซื้อหมากไม้ก็บ่มีหมากไม้ดอกครับตลาดก็ปิด ก็สิกลับบ้านแล้วครับ เพราะว่า ยัง โดนบ่ได้เพราะว่าช่วงนี้โรคมันหลาย โคโรนามันระบาดหลาย มาซื้อของก็ต้องได้ฟ้าวกลับบ้านถ่ายบรรยากาศ คิวแท็กซี่ครับคิวแท็กซี่ สิกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ ไปกลับบ้านกันครับผม เย้ ตอนนี้ก็กำลังกลับบ้านแล้วครับผม กำลังกลับห้องโอ้ร้านขายรองเท้า ประมาณนี้ แท็กซี่รูปหล่ออิปปอโย
Very good.
Very good 태국 사람요
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเถ้าแก่
여자야 남자야?
나
와이프야? 와이프야?
ไม่เป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอเค
정신무슨 빠이나이 ตรงไปตรงไป
<laughs> ตรงไปตรงไปครับผม
เอาเร็ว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 โอเคโอเค
โอเค <laughs>